เอาล่ะสวัสดีทุกคนวันนี้คุณอยู่กับคลิปไกด์ของวิดีโอเกี่ยวกับเซียวนะ ก็ผ่านมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วที่ผมได้อยู่กับเซียวมา แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปไกด์วิดีโอเกี่ยวกับวิธีการเล่นเซียว วิธีการบิวแล้วก็พรสวรรค์ต่างๆ กลุ่มดาวว่ายังไงอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับพ่อหนุ่มรูปหล่อขี้เก๊กคนนี้นะครับโอ้โหดูขนาดกูพูดเปิดคลิปแล้วยังจะเก๊กอีกนะโอเค กูลืมเปลี่ยนหัก เปลี่ยนดิ <laughs> ก็สำหรับคนที่ซิมเซียวมาเป็นเวลานานเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าพรสวรรค์ของเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเซียวนะครับเป็นตัวละครธาตุลมนะครับ damage dealer นะครับผมเป็นตัว carry นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เน้นอยู่บน field เป็นเวลานานนะครับผมเน้นให้ทีม support เขาแล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นตัว damage หลักนะครับผมอัตราการเติบโตของเขาเนี่ยจะเป็นอัตรา cri นะครับผมพรสวรรค์นะอย่างแรกเลยคือการโจมตีปกติไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก แต่ว่า skill นี้เป็น skill ที่ควรอัพเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่าเซียวเนี่ยจะเป็นตัวทำ damage จากการกระโดดแทงนะครับ ส่วนตรงนี้เปอร์เซ็นต์ความแรงจะอยู่ที่ skill นี้เลยนะครับผมส่วนใหญ่ อ่าฮะเนยอีกแล้ว ในส่วนของ skill ธาตุนะครับผมพอเรากดเนี่ยเราจะพุ่งไปข้างหน้าครับทำความเสียหายลมนะครับผมมีทั้งหมด2 charge cooldown 10วินะครับผมเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถใช้กลางอากาศได้ด้วยนะครับ จะมีประโยชน์มากในการเดินทางนะครับ แล้วก็มาในส่วนของไฮไลท์ของตัวเซียวกันดีกว่านะครับ ulti นะครับ ก็พอเราใช้แล้วเนี่ยเซียวจะเข้าสู่โหมดยักษ์สาครับใส่หน้ากากนะครับผมทำ damage ทั้งหมดนะครับเป็นธาตุลมนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถในการกระโดดให้เซียวนะครับ กระโดดขึ้นได้สูงขึ้นนะครับผม แล้วก็พอเซียวอยู่ในโหมดนี้เนี่ยจะดูดเลือดตัวเอง 2%ทุกๆวินาทีนะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ แล้วพอเซียวกระโดดขึ้นแล้วแทงลงพื้นเนี่ยก็จะสามารถทำเป็น damage ความเสียหายลมเป็นวงกว้างได้นะ แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับผม passive ของเซียวเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ พอเราอยู่ในสถานะของ ulti เนี่ยนะครับทุกๆ 3 วินาทีจะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง 5%ครับ เพิ่มได้มากสุดถึง 25%ครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเซียวอยู่ใน ulti นานนะครับ ก็จะสามารถทำ damage ได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีก passive หนึ่งนะครับ พอเราใช้ skill ธาตุเนี่ยภายใน 7 วินาที skill ธาตุครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายมากขึ้น 15%นะครับซ้อนทับได้มากสุดถึง 3 ครั้งนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงซ้อนทับได้ 3 ครั้ง เพราะว่า skill ธาตุเรามีแค่ 2 ชาร์จ เพราะว่ากลุ่มดาวที่ 1 ของเซียวเนี่ยจะเพิ่มชาร์จให้ 1 ชาร์จให้กับ skill ธาตุนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าอยากให้ passive เนี้ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับต้องปลดเซียวที่ C1 นะ แล้วก็ passive สุดท้ายนะครับผมลดอัตราการปีนเขานะครับผมก็เซียวจะปีนเขาได้นานขึ้น 20%นะครับผม แล้วก็มี passive หนึ่งมีแค่เฉพาะเซียวเท่านั้นก็คือ ไม่ว่าเราจะอยู่สูงแค่ไหนนะครับผมเราแทงลงมาบนพื้นนะเราจะไม่รับ damage เลยแม้แต่น้อยนะครับผมส่วนลำดับความสำคัญของการอัพพรสวรรค์นะครับแนะนำนะครับให้เน้นที่การโจมตีปกติก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วย ulti นะครับและอย่างสุดท้ายก็คือ skill ธาตุนะครับผมสไตล์การเล่นของเซียวนะครับแนะนำนะครับให้เอา support ออกมาใช้ skill ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วค่อยให้เซียวใน ulti นะครับเนื่องจากว่าถ้าเอาเซียวมา ulti แล้วเปลี่ยนตัวกลางคันนะครับ ulti ของเซียวจะถูก cancel ทันทีนะครับผมเพราะงั้นนะครับในการ rotation เนี่ยแนะนำให้เอา support ออกมาใช้ skill ก่อน และให้เซียวเนี่ยกด skill ธาตุ2ครั้งนะครับ ulti แล้วก็ทำ damage ไปเลยนะครับผมรูปแบบประมาณนี้นะครับสาเหตุที่ให้ใช้ skill ธาตุก่อนนะครับเนื่องจากว่าพอเซียวอยู่ในโหมด ulti แล้วเนี่ย พอใช้ skill ธาตุเซียวจะไม่ได้รับอนูธาตุหรือ Energy เลยนะครับจะทำให้เราไม่สามารถมี Energy มากพอที่จะเล่นในรอบต่อไปได้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของตรงนี้จะมาพูดถึง trick เล็กๆน้อยๆสำหรับเซียวกันนะครับผมในร่าง ulti นะ เวลา ulti เนี่ยแนะนำไม่ให้กระโดดสูงเกินไปและต่ำเกินไปนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตัวคูณนี้นะครับจะมี 2 ตัวนะ ถ้าเรากระโดดต่ำเกินไปนะครับ มันจะใช้ตัวคูณอันแรกนะครับ ซึ่งมันจะเบานะครับ แนะนำให้กระโดดสูงนะครับ แต่ไม่สูงเกินไปนะครับผม เพราะว่าถ้าสูงเกินไปนะมันจะทำให้เราแทงช้านะครับ แล้วก็ทำให้เราแทงได้จำนวนที่น้อยลงนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับกะให้ดีนะครับ ไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไปนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ combo นะจะมีอยู่ 2 แบบนะครับผมก็ที่ผมทำประจำนะครับก็คือสำหรับมอนหมู่นะ แบบแรกก็คือกระโดดแทงนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็กระโดดแล้วก็แทงแล้วก็คลิกซ้ายแบบคลิกปุ๊บกระโดดเลยนะครับผม มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นมา1ฮิตนะครับผม ก็จะเหมาะสำหรับมอนหมู่นะครับผม แต่สำหรับมอนเดี่ยวนะครับหรือว่าเป็นบอสแนะนำให้ทำ jet combo นะครับ jet combo คืออะไรนะครับ ก็คือการกระโดดแทงนะครับ แล้วก็โจมตีนะชาร์จโจมตี ในส่วนของอาวุธของเซียวนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยก็จะเป็นหอกเจดอาวุธประจำตัวของเขานะครับ แน่นอนอยู่แล้วทำ damage ได้มากที่สุดนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมไม่มีนะครับผมเพราะว่าเกลือชิบหายเลย แต่สำหรับคนที่เป็น F2P นะครับสำหรับคนที่อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ แนะนำเป็นหอก 3 ดาว White Tassel นะครับพอออฟลองนะครับเป็นอัตรา cri นะครับผมส่วน passive เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สุ่มกาชาแล้วมีเหรียญ Star Glitter เหลือเนี่ยแนะนำนะครับให้แลกเป็นหอก Black Cliff นะครับออฟลองนะครับเป็นความแรง cri ซึ่งแรงมากๆเลยนะครับ passive ก็ดีด้วยนะครับ เพิ่ม Attack ให้เราเมื่อเราฆ่า monster นะครับ แนะนำนะครับสำหรับ F2P เนี่ยอันนี้อาจจะดีที่สุดแล้วนะครับผม แต่สำหรับคนที่คิดว่าเปย์เพื่อพี่เซียวได้ค่ะ แนะนำนะครับเป็น Death Match นะครับออก BP นะครับผมออฟลองเป็นอัตรา cri ซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ passive เนี่ยยิ่งขัดเกลาก็ยิ่งทำให้เซียวเนี่ยตีแรงขึ้น เทียบกับ Black Cliff Pole แล้วเนี่ยผมว่า 2 อันนี้ใกล้เคียงกันนะครับ damage ใกล้เคียงกันมาก แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยขาด stat อัตรา cri หรือความแรง cri นั่นเองนะครับผม ในส่วนของหอกครับ Prototype Star Glitter เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่คิดว่าขาดแคลนเรื่องการฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ulti มาไม่ทัน หอกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของหอกกาชา f e m i n i s Lance เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานได้ดี แล้วก็support ทีมได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหอกที่ดีนะครับ ในส่วนของ Artifact สำหรับเซียวนะครับแนะนำนะครับให้หาออฟหลักออฟรองโหดๆนะครับเซตโบนัสสำหรับเซียวไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าอยากดันตัวละครนี้ให้สุดนะครับแนะนำเป็น 2 ลม2 Gladiator นะครับหรือ2 Gladiator 2 ชิเมนาวะก็ได้เหมือนกัน และเนื่องจากตอนนี้นะครับเซียวได้มี Artifact เซตใหม่นะครับ Vermilion นะครับความต่างระหว่าง 2 ลมกับ4 Vermilion เนี่ยไม่ได้ต่างมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นเก่านะครับที่คิดว่าจะไปฟาร์มดันใหม่ดีไหม แนะนำว่าให้ใช้เซตเก่าดีกว่านะครับเพื่อประหยัดเรซินจะได้ไม่เปลืองด้วยนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้ฟาร์ม artifact ใหม่ไปเลยนะครับผมไม่เสียหายอะไร ในส่วนของ stat นะครับออฟลองแนะนำนะครับให้เป็นอัตราคีความแรงคีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมนาฬิกานะครับเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะถ้วยก็เป็นโบนัสความเสียหายลม และอย่างสุดท้ายหมวกนะครับให้เป็นอัตราคีความแรงคีนะครับและแต่ว่าเซียวเราขาดแคลนอะไรถ้าแต่เซียวของผมที่ถือ deathmatch อยู่ประมาณนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้อัตราคีนะครับขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 60-70 นะครับถ้า 80-90 เนี่ยดีมากนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมในส่วนของฟื้นฟูพลังงานนะครับแนะนำนะครับขั้นต่ำให้ได้สัก 125% กำลังดีนะครับผมหรือได้มากกว่านั้นก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลน energy นะครับผม มาในส่วนของกลุ่มดาวของเซียวกันนะครับผมกลุ่มดาวที่1นะครับผมก็จะเพิ่มชาร์จให้กับ skill ธาตุนะครับ1ชาร์จนะครับ dash ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมกลุ่มดาวนี้นะครับจะช่วยเรื่องปัญหาการขาดแคลน energy ให้กับเซียวนะครับผมกลุ่มดาวที่2นะครับผมเมื่อเซียวนะครับไม่ได้อยู่ในสนามนะครับผมจะเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับเซียว 25% นะครับผมกลุ่มดาวที่3นะครับก็จะเพิ่มเลเวลให้กับ skill ธาตุ3เลเวลนะครับผมตรงนี้ก็เพิ่ม damage ได้ดีเลยกลุ่มดาวที่4นะครับเมื่อพลังชีวิตของเซียวต่ำกว่า 50% นะครับผมพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 100% นะครับผมกลุ่มดาวที่5นะครับผมเพิ่มเลเวลให้กับ skill ulti 3เลเวลนะครับอันนี้เพิ่ม damage ได้เยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็มีประโยชน์นะครับกลุ่มดาวสุดท้ายนะครับกลุ่มดาวที่6นะครับผมเมื่อเซียวนะครับใช้ ulti นะครับแล้วก็พุ่งโจมตีจากอากาศโดน monster อย่างน้อย 2 ตัวนะครับจะใช้ skill ธาตุได้ไม่มีวันจำกัดเลยนะครับผมเป็นเวลา 1 วินาทีก็โหดมากแล้วก็สนุกด้วยนะครับแต่มีข้อเสียครับผมนั่นก็คือเมื่อสู้กับบอสกลุ่มดาวนี้จะไร้ประโยชน์ทันทีนะครับเนื่องจากบอสมีแค่ตัวเดียวนะครับแต่เงื่อนไขต้องใช้ monster อย่างน้อย 2 ตัว นั่นหมายความว่า C6 นะครับสู้กับบอสก็เหมือนเล่น C1 C0 อะไรอย่างนั้นนะครับผมโดยรวมนะครับสำหรับคนที่มีงบนิดหน่อยนะครับแนะนำไปที่ C1 ก็ดีแล้วเก่งแล้วนะครับผมแต่สำหรับคนที่มีงบมากนะครับก็ไปถึง C6 ได้เลยนะครับเล่นสนุกแล้วก็โหดแน่นอนครับผมแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการสู้บอสนิดหน่อยมาอยู่ในส่วนของการจัดเซียวให้กับทีมนะครับ จัดทีมให้กับเซียวนะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครมีพ่อนะครับก็ให้แนะนำนะครับให้พ่อมาเล่นกับลูกเลยนะครับผมเพราะว่าพ่อเนี่ยสามารถ support ลูกได้เต็มที่เลยนะครับผมโล่ของจงหลีนะครับสามารถลดต้านทานได้ทุกธาตุเลยนะครับรวมถึงธาตุลมด้วยนะครับการที่จะหา skill ที่ลดต้านทานลมได้เนี่ยหายากมากๆนะครับน่าจะเป็นเวนติกลุ่มดาวที่6นะครับแล้วก็จีนกลุ่มดาวที่4นะครับซึ่งก็ต้องใช้ดวงและเงินระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจงหลีที่ C0 สามารถทำหน้าที่นั้นแทนได้นะครับผมแนะนำให้เอาพ่อไปเล่นกับลูกเลยแถมจงหลีเนี่ยสามารถสร้างโล่ให้เซียวเนี่ยเล่นได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับผมส่วนตัวที่3แนะนำเป็นเบนเน็ตนะครับหรือไม่ก็โมนานะครับผมเพื่อมา buff damage เซียวนะครับผมตัวสุดท้ายนะแนะนำให้เป็นแบตเตอรี่ให้กับเซียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับซูโคสหรือซายุนะครับผมมาทำให้เซียวนะครับมี energy ในการเล่น ulti นะครับผมส่วนวิธีการทำนะครับผมให้เอาจีนหรือว่าซูโคสซายุคาซึฮะหรือใครก็ตามที่เป็นธาตุลมนะครับกด skill ธาตุนะครับแล้วก็เอาเซียวเนี่ยออกมารับอนูธาตุนะครับเซียวก็จะได้อนูธาตุแล้วก็จะได้ energy แล้วนะครับสำหรับ ulti ครับผม หรือจะเป็นไรเดนนะครับ เล่นกับไรเดนก็ดีเหมือนกันนะครับไรเดนนะครับก็คอยสร้างอนุธาตุให้กับเซียวนะทำให้เซียวมี ulti เล่นได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าใครที่มีอเบโดนะครับแนะนำให้เล่น2ลม2หินนะครับจะเป็นทีมที่ดีมากเลยนะครับจงหลี่นะครับอเบโดนะครับแล้วก็เซียวแล้วก็แบตเตอรี่ธาตุลม1ตัวนะครับผมเนื่องจากที่เล่น2หินนะครับเพราะว่าจะได้การสั่นพ้องนะครับทำให้ตัวละครที่อยู่ในโล่เนี่ยทำ damage ได้มากขึ้น 15% นะครับก็ buff ให้เซียวเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้นไปอีกนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมทีมสำหรับเซียวนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าทีมเซียวลงอบิสชิ้นที่2นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเพลงมา
汚れた悲しい笑顔失って君のぬくもり、ノイズの渦に巻き上げ崩れて世界の中、星の光消えてゆくの終わりの日、優しく身を捧げて赤い月が血まみれ街を悲鳴の歌姫の歌、甘い夢が思い出の中終わりまで。なくなった記憶の真実、蝕まれた体の奥、懐かしい声が聞こえるの最後の歌、激しく身を抱きしめ。
に消えるまで。赤い月が血まみれ街を悲鳴の歌姫の歌、甘い夢が思い出の中終わりまで。
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์เซียวนะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพูดติดขัดหรือพูดเร็วไปนะครับผมยอมรับเลยว่าอัดหลายรอบมากนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ลิ้นพันอะไรแบบนั้นนะครับผมก็คอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้นะทำความรู้จักกันได้นะมาเล่นเกมด้วยกันได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Genshin ยาวๆเลยนะครับอาจจะมีฮงไกนะครับหรือ Star Rail นะครับหรือว่า Valorant เข้ามาด้วยอีกหลายๆเกมเลยนะครับผมแนะนำตัวนะครับก่อนไปนะครับชื่อเทลนะครับผม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อไฟนะครับชื่อไฟนี่เป็นชื่อที่เพื่อนเรียกกันติดปากแล้วนะครับจะเรียกเทลหรือไฟก็ได้หมดนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ